สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะโต้จาก Totto Channel เราก็ยังอยู่ในเกม V4 เหมือนเดิมนะ แต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ก็คือยังไม่อยู่ในเกมอะแต่ว่าเนื้อหาที่ผมจะมาเล่าวันนี้คือยังเกี่ยวกับเกม V4 หรือ Victory For อยู่นะร่วมเหมือนพูดในวันนี้ก็คือเรื่องอุปกรณ์มีชื่อ 3 ชิ้น แล้วก็อุปกรณ์เบลรัน ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าตารางใหม่อะอุปกรณ์ที่เขาให้มา มันจะมี ที่ให้เลือกเป็นอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์มีชื่อในวันที่ 35 ใช่ไหมซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นอุปกรณ์ชิ้นนี้มาแล้ว หรือชื่ออุปกรณ์พวกนี้มาแล้ว ผ่านตาบ้างไม่มากก็น้อย แต่ไม่รู้ว่าถ้าเขาให้กล่องเลือกเรามา เราควรจะเลือกอุปกรณ์อะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาแนะนำในความคิดของผมนะ อุปกรณ์อันไหนเก่งด้านอะไร แล้วก็ควรใช้อะไรบ้างในแต่ละส่วน ซึ่งในแต่ละส่วนนั้นก็จะมีแบบความเด่นหรือเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันด้วย อ่ะผมขอพูดถึงชิ้นแรกก่อนเลยคืออาวุธหลักครับ อาวุธหลักที่ผมยกมาก็เหมือนเดิมมี 4 ชื่อ มีเบลลันแฟนเดนชูเลียนซีคัสซึ่งสี่อันเนี้ยอันนี้คือยังไม่บวกนะ จะมี stat ที่ต่างกันเห็นชัดๆอยู่แล้วก็คือ ATK ATK ของ C คัสจะเยอะที่สุดใน 4 อันนี้ แล้วน้อยสุดคือเบลลัน แล้วก็ระดับความหายากหาง่ายก็คือเบลลันคือหาง่ายสุดแล้ว ส่วนสามอันเนี้ยผมให้เป็นเกณฑ์ว่าหายากเท่าๆกันหมดนะ ของมีชื่อ 3 อย่างนี้ผมขอพูดถึงตัว C คัสก่อนนะ ตัวอาวุธเนี่ย มันจะมีเป็น cri damage กับ cri rate แล้วก็เป็น PVP ล้มชูเลียนก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะมีเป็น ATK PVP ที่เป็น ATK pure เพิ่มขึ้นมา 209แล้วก็เป็นตัวล้ม แล้วก็เป็น cri rate แต่แฟนเดนเนี่ยจะฉีกไปเลย จะเป็นธนูที่อาวุธที่เอาไว้ตีมอนตีบอสอย่างเดียว มอนก็คือเป็นมอนปีศาจมอนบอสมอนปีศาจก็คือมอนที่อยู่ในลูนาธานะส่วนใหญ่ แล้วก็มอสบางตัวก็เป็นปีศาจด้วย แล้วก็เป็น cri rate ซึ่งตัวเนี้ยถ้ามอง status แบบง่ายๆนะ ผมยกให้ซีคัสอะเป็นตัวเลือกที่ 1 เลย ถ้าคุณใส่อาวุธเบลลันแค่บวก7คุณทำซีคัสบวก5มันจะเท่ากับบวก7เบลลัน7ครึ่ง อันนี้คือคิดง่ายๆนะบวก5พวกนี้จะเท่ากับบวก7อันนี้ ถ้าบวก6จะเท่ากับบวก8แล้วถ้าบวก8จะเท่ากับบวก10ใช่ครับบวก8จะเท่ากับบวก10ครึ่งของเบลลัน ผมก็ยกให้ซีคัสอันนี้คืออาวุธหลักนะ ยกให้ซีคัสเป็นตัวเลือกแรก ถ้าสำหรับคนที่คิดว่าจะเอาใช้แบบไปไหนก็ได้ซีคัสคือเอาไปไหนก็ได้ครับ เอาไปยิงคนก็มี PVP มี cri ให้ไปยิงมอนก็มี cri ให้ มี damage cri ให้ แล้วก็มี damage ATK ให้ ถ้าที่เหลือก็คือสองอันเนี้ยมันก็จะแยกไปแล้วอ่ะคือตีบอสกับตีคนไปแล้วอ่ะถ้าคนยังไม่มีตัวเลือกเยอะผมแนะนำว่าให้ซีคัสก่อนนะอันนี้คือของอาวุธหลักต่อไป อาวุธรองอาวุธรอง ผมก็ เรียงเหมือนเดิม มีซีคัสชูเลียนแฟนเดนตัว ซีคัสอาวุธรองเนี่ย จะมีลดเวลา cooldown ใช่ไหม แล้วก็ ATK ก็เยอะที่สุดในทุกอันเหมือนเดิม คือเป็น 499 ถ้าเป็นชูเลียนกับแฟนเดนจะเป็น 451 ส่วนเบลลันน้อยสุดตัวคี ตัวคีก็จะมีอยู่แค่ในซีคัส cri damage cri damage ก็คือ 3 อันเนี้ยมีด้วยกันหมดเลยฮะ 0.9 ทุกอันตอนยังไม่บวก ผมก็ให้ status ของอาวุธหลักกับอาวุธรองเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือชูเลียนกับแฟนเดนอ่ะคือทั้งตัวเลยนะ เหมือนกันหมดก็คือแฟนเดนเอาไว้ตีบอสตีมอนชูเลียนเอาไว้ยิงคนสู้คน ส่วนซีคัสไปไหนก็ได้ แต่ว่าอาวุธหลักอาวุธรองอ่ะ ATK จะเยอะมากๆ จะเยอะที่สุดในทุกชื่อที่อยู่ในนี้ ต่อไปเสื้อผมให้ เรียงอย่างนี้คือผมของผมนะ ผมให้ซีคัสชูเลียนแฟนเดนเบลลัน อันนี้คือที่ผมเรียงจาก ATK เยอะที่เอ้ย def เยอะที่สุดนะ อันนี้คือ def แล้ว ตัว def กับเลือด ตัว def ก็คือซีคัสจะเยอะที่สุดเหมือนกับ ATK เลย แต่ตัวเลือดก็จะมีอยู่แค่ 2 ตัวนี้ที่มีเหมือนเดิมก็คือมีชูเลียนกับซีคัส ที่มี แล้วก็ตัวซีคัสจะมีต้านคีกับ parry ใช่ไหม parry เนี่ยทุกตัวมี parry หมด จะต่างกันตรงต้านคี ต้านคีนี่คือชูเลียนไม่มีแต่ชูเลียนจะเป็น PP def แทน 427 ซึ่ง 427 เนี่ย ในเกมอะ อะไรที่มันบวก def ให้กับ PP เรา 427 ได้บ้าง มอนม่วงประมาณ มอนม่วงมันบวก def PP ให้เราประมาณ 1,500 ซึ่ง 427 เนี่ย คือยังไม่ได้บวก 5 นะ ผมก็ยังให้ค่าพวกนี้เหมือนเดิมก็คือ ไปไหนก็ได้ ตีคน แล้วก็ตีมอน ก็ยังแนะนำชุดซีคัสเหมือนเดิมฮะ ถ้าคนยังไม่มีพวกนี้นะ ของทุกของที่มันมีของมีชื่อมันสามารถใช้ใบพรในการตีได้จากบวก 4 ขึ้นเป็นบวก 7 มันจะสุ่ม5ถึง7เลย อันนี้คืออยู่ที่ดวงคุณละโอเค ผมขอไปต่อในส่วนของถุงมือ อันนี้ก็จะมีซีคัสชูเลียน เฟนเดน แล้วก็เบลลัน ก็เหมือนเดิมนะครับ จุดเด่น ไปไหนก็ได้ ตีคน ตีมอน ผมก็ยังเชียร์ว่าเป็นซีคัสเหมือนเดิมนะ ในส่วนถุงมือ ถึงเอาคุณเอาชูเลียนมา มันก็เป็นแค่เป็น def อะเป็น def ก็เหมือนกับแค่กันคุณตาย แถม def pure ธรรมดาตัวซีคัสก็ค่อนข้างเยอะกว่า ก็เรียกว่าซีคัสนี่แทบจะแบบเด่นทุกส่วนเลยนะ ตัวรองเท้าก็จะเป็นซีคัสชูเลียนเฟนเดนเหมือนเดิม มันจะต่างกันตรง ซีคัสจะมีต้านคีแล้วก็มี def เยอะกว่าอันอื่นประมาณ100แฟนเดนจะมีตีมอนตีบอสเหมือนเดิม คือออฟที่เหลือ มันไม่ต่างกันเลยเว้ย ผมก็ให้เหมือนเดิมซีคัสไปไหนก็ได้ชูเลียนตีคนแฟนเดนตีมอน ต่อไปเป็นสร้อยสร้อยเนี่ยจะแปลกแล้ว เพราะว่าสร้อยอะออฟหลักออฟรองอะไม่เหมือนกันเลยเว้ย ATK ก็แทบไม่ต่างกันใน 3 อันนี้ ในตัว C คัสเนี่ย ATK จะเป็น 420 ใช่ไหมเหมือนชูเลียนเลย คือเหมือนกันเลย จะต่างกันแค่ออฟรองที่เป็น mana กับเป็นเลือด ซึ่งถ้าให้ผมให้ค่าระหว่าง mana กับเลือดนะ ผมจะให้ค่ายาปั๊ม เลือดมากกว่า ด้วยอะไร ด้วยที่ว่าตัวคุณอะปลดศักยภาพได้เว้ยตัวปลดศักยภาพก็คือการที่คุณเอาของไปย่อยอะแล้วก็เพิ่มเลเวล มันจะมีอันนึงที่บวกเลือดเพิ่มใช่ไหม ซึ่งถ้าคุณสามารถแบบปั๊มยาเพิ่มได้อะ เลือดมันก็สามารถแบบอยู่ได้นานกว่าเวลาคุณปล่อยทิ้งฟาร์มด้วย คือถึงไม่มี mana ก็ยังมีเลือดอยู่ให้เด้ง ส่วนแฟนเดนเนี่ย จะเด่นมากๆเลย ถ้าเป็นสร้อยเอาไว้แบบตีปีศาจกับภูต ภูตนี่ก็คือในที่นี้ก็คือมอนในแบบนรกมายาใช่ไหมปีศาจก็มอนในรูท่า แต่แค่ ATK ข้างบนอะ ATK เพียวมันจะน้อย มันจะไม่มี แล้วก็ในส่วนต่อไปก็คือต่างหู ต่างหูนี่ก็คือผมดูแล้วอ่ะ มันเหมือนกันเว้ย มันไม่มีอะไรต่างกันเลย คุณจะใส่คะกันหรือใส่ต่างกันก็ได้ ในส่วนของหูนะ คือออฟพวกเนี้ย อันนี้คือบวกศูนย์นะ คือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ATK 420 ATC 54 stun PP เพิ่ม 0.3 EVD 83 โอเค ผมไปต่อส่วนเข็มขัด เข็มขัดเนี่ย ผมหลังจากที่ผมดูมาแล้ว ผมก็รู้สึกว่าตัวเข็มขัดอ่ะ ผมอ่ะ อยากจะใส่แฟนเดนมากกว่า ตัวจูเลียนก็น่าสนใจ มันมี def 881 ใช่ไหม มันมากกว่าแฟนเดนเกือบร้อย แล้วก็ต้านกระเด็นกับล้มลง stun ATC ซึ่ง ผมอยากบอกว่าค่า 3 ค่าเนี้ย หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าอาจจะคิดว่าเป็นการแบบเขียนตรงๆว่า ทำให้เราล้มยากขึ้น ไม่ใช่ครับ ออฟในเกมนี้ไม่ได้ทำให้เราล้มยากขึ้น แต่ว่าคุณจะลุกเร็วขึ้น ถ้า เปอร์เซ็นต์พวกนี้คุณเยอะ เข้าใจใช่ไหมถ้าคุณเปอร์เซ็นต์มากกว่าคนอื่น 10%เท่ากับคุณจะลุกเร็วมากกว่าคนอื่นประมาณ 10%อ่ะ อันเนี้ยทำให้ผมรู้สึกว่า จูเลียนเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจ ถ้าเราเอาไปแบบไปตีบอสหรือไปตีคนอ่ะ คือตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเด่นอยู่ ส่วนซีคัสเนี่ยผมคิดว่าน่าเป็นเข็มขัดที่เอาไว้ฟาร์มหนักกว่าเฟนเดนอีกนะ เพราะตัวเฟนเดนอ่ะมันเป็นตีบอสกับตัวมีชื่อ ซึ่งตัวบอสกับมีชื่อก็คือตัวที่เกิดเป็นเวลาฮะ มันไม่ได้อยู่ตลอดเวลา ผมเลยอยากจะให้ตัดแบบตัวนี้ออกไปเลย ถ้าใครสำหรับที่อยากจะปล่อยฟาร์มอ่ะ ตัวซีคัสนี่ตอบโจทย์ ส่วนชูเลียนเนี่ยเอาไว้ตีคนก็ได้ ตีบอสก็ได้ อันนี้ก็ส่วนสำคัญนะ ผมให้ชูเลียน ต่อไปตอนที่ผมบอกได้ไหมว่าต่างหูอ่ะบวกศูนย์มันไม่ต่างกันใช่ไหม ผมก็เลยเอาต่างหูบวก4มาดู เพราะว่าพอมันบวกเยอะขึ้นอ่ะ มันขึ้นถึงบวก4มันจะมีออฟเพิ่มขึ้นมา ซึ่งตัวออฟเพิ่มขึ้นมา มันก็เป็นแบบรับที่ได้เห็นอยู่ก็คือมีเอฟเฟกต์ HP เพิ่มขึ้นเห็นไหมอันนี้คือไม่มี อันนี้คือมีเอฟเฟกต์ HP เพิ่มขึ้น 2% เอฟเฟกต์ potion เลือดเนี่ย ก็คือบวกเต็มตรงๆมาเลยครับ ถ้าคุณเพิ่ม100ก็บวกเพิ่ม2เงี้ย คือตรงๆมาเลย แล้วก็ stun อันนี้เพิ่มขึ้น ก็ หลักๆก็คือหลังจากที่ผมดูแล้วอ่ะผมถึงบอกไงว่ามันไม่ต่างกันเลยเว้ย เพราะว่าออฟที่มันเพิ่มขึ้นมาทีหลังอ่ะ ก็เท่ากันหมดบวก4เนี่ยเห็นไหมมีชื่อซีคัสแฟนเดนชูเลียนไม่ต่างกันเลยแล้ว สร้อยเนี่ย ผมก็ไปดูในอีกส่วนนึงก็คือแบบว่าถ้ามันบวก4แล้วมันจะ ต่างกันเยอะไหมในส่วนที่ผมบอกก็คือตัว ชูเลียนอ่ะที่ผมบอกว่าผมชอบที่มันเพิ่มเลือดอ่ะมัน ก็ยังเพิ่มเลือดของมันเหมือนเดิมอ่ะทำหน้าที่มันเหมือนเดิมแต่ว่าตัว ที่เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือลด damage PVE ลดลง16ซึ่ง16เนี่ย ไม่ใช่16หน่วยนะ ผมคิดว่ามันน่าจะคิดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ใช่ 16% ด้วยอาจจะเป็นแบบ 1.6% หรืออะไรเงี้ยคือมันคิดเป็น damage pure ฮะเหมือนตัว ATK pure ของเราอะเวลาเราโดนมอนตีอะมันจะคิดเป็นแบบว่าไม่ได้คิดแบบเป็น16 pure แต่แบบเป็นเปอร์เซ็นต์อีกทีนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่ผมในกิลเขาทดสอบมาแล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่ damage pure แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยแล้วก็ ถ้าถามผมนะว่าแล้วตอนนี้เขานิยมใช้อะไรกันในสี่อันนี้ ผมให้ข้อมูลอ้างอิงจากเกาหลีแล้วกันคือเกาหลีอ่ะเพิ่งมีการฉลองครบรอบเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่ผ่านมาตอนอาชีพใหม่เข้าใช่ไหม แล้วก็มีของเราก็มีธนูเข้า เขาก็โชว์เป็น เหมือนเปอร์เซ็นต์บอกว่าอุปกรณ์อะไรใช้เยอะที่สุดไปซึ่งอุปกรณ์ที่เกาหลีใช้เยอะสุดก็คือซีคัสใช่ครับเกาหลีใช้ซีคัสเยอะที่สุด ผมจะขอพูดอีกอย่าง ถ้าคุณได้ของมีชื่อพวกนี้มาแล้วอะ ตัวคุณจะใช้แค่บวก5ใช่ไหมบวก5พวกนี้มันจะเท่ากับบวก7เบลลันเว้ย ซึ่งผมไม่แนะนำให้คุณใส่พวกนี้บวก5ถ้าคุณอยากจะใส่จริงๆคุณจะตีมากกว่าบวก6คือบวก6คือใช้ได้เพราะว่าบวก6เท่ากับประมาณ บวกแบบว่า บวก8อ่ะแต่ไม่ค่อยต่างเอาจริงๆผมแนะนำบวก7ไปเลยดีกว่าบวก7อาจจะเท่ากับประมาณบวก8ครึ่งเว้ย บวก8บวก9อ่ะประมาณนั้นอ่ะแต่ถ้าคุณได้บวก8เลยนะบวก8นี่คือจะเท่ากับเบลลันบวก10ครึ่งแน่นอน status มันจะแบบเวอร์แบบเวอร์มากผมจะขึ้น status ของที่ผมใช้อยู่ให้ดูแล้วกันว่ามันเวอร์แค่ไหนถ้าเทียบกับเบลลันบวก เท่ากันอ่ะโอเคครับผม ขอจบการแนะนำอาวุธมีชื่อเท่านี้นะขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟังผมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ขอบคุณ ทุกคนมากครับสวัสดีครับ